ดีทุกท่านนะครับเราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับสำหรับ part ที่ลงไม่ได้แล้วนะผมก็ต้องขออภัยหรือว่าคลิปมันลงไปแล้ว lag ๆครับ
ตัดผมใช่ไหม
สำหรับการสร้างของผมนะท่านที่ท่านผู้ชมไม่ได้ดูก็น่าครับดูครับสร้างผมสร้างถึงขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับดูไว้เลยครับถ้า อันที่คุณมองไม่เห็นนะคะว่าตอนที่มัน lag ๆค้างไปครับท่านผู้ชมครับ
ไม่เข้าตู้
อย่ากอเลยครับนั่งฟังไปเลยครับก็คือถึงจะไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรครับแต่ยังได้ฟังเสียงของผมนะครับ
พี่เขาทำ
โอ้ก็คือนี่ครับผมสร้างไว้ถึงขนาดนี้นะครับ อย่าลืมนะถ้าผมสร้างของแล้วมันแหลกๆนี่อะไรนะครับเนี่ยเอ้ย
ต้องห้าม
37 วินะครับ
เอาคุณเปิดเซิร์ฟลงเหรอ
และ เอ้าตกใต้โอ้แย่แล้วครับ แย่แล้วแย่แล้ว ผมต้องไปเก็บของก่อน
เจ้าเอ วางให้ฉันหน่อย
โอเคนะครับเขาก็มาเล่นนะครับแต่เขาเปิดเซิร์ฟให้ผมเล่นนะครับนี่คือหน้าบ้านของผมนะครับโอเคครับ ต่อมานี้ครับเราจะมาทำของครับนี่ก็คือในบ้านที่ผมเพิ่งทำใหม่ครับคุณเข้ามาคุณเข้ามาคุณอยู่ในบ้านไหมนะ โอเคครับนี่ก็คือห้องอ่านหนังสือครับที่ผมทำไว้ part นี้ครับเราจะมาตอบ
คนเรื่องอะ
เราจะมาต
มาให้อัญเชิญ
อบบ้านให้ท่านผู้ชมดูครับดูไม่ได้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมคือ มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำยังไงถ้ามีวิธีแก้ก็ส่งกันมาตามด้านล่าง YouTube เลยนะครับ โอเคนะสำหรับบ้านคุณเล็กนะครับเขายังทำไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชมก็ต้องรอเขามาครับแล้วเขาถึงจะทำครับ แต่ตอนนี้เราได้เวลาไปทำบ้านต่อกันแล้วนะครับไปเลย
ว่าน่าจะ110
โอเคครับโอเคครับเราเริ่มตั้งแต่จากการต่อไม้เลยครับ
พี่ไปเที่ยวทางไหน
จากการต่อไม้นะครับ
ที่นอนดู
โอเคครับเราต่อถึงนี่นะครับแล้ว อุ้ย ต่อตรงนี้ออกมาครับค่อยๆต่อครับไม่อย่ารีบ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อย่ารีบครับอย่ารีบครับค่อยๆต่อครับ
อ่า ตัวตาตึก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 ตึงตึงตึงได้เหรอ
ต่อครับต่อมาขนาดนี้นะครับต่อมาขนาดนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปในบ้านนะครับไปต่อนี่คือการสอนทำบ้านเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ยินครับก็ต่อฟังตามเสียงครับแล้วเอาไปฝึกตามเอานะครับ ส่วนตรงมุมที่เราต่อแยกเพิ่มไปแล้วครับเราทำเหมือนเสาสูงๆครับทำไปเลยครับ3เสาครับ
หนีก่อนบอสหนีหนีโยกแล้วนะ
แต่ถ้ามันมีอันอย่างนี้ครับเนี่ยมันต่อได้1อันคุณก็ต่อไปอีก4อันเลยนะครับมันกั้น1เราต่อไป4ครับ
มัน
เราจะทำง่ายกว่านะครับ
ยังไม่ได้สอนแหละ
2 3 4ครับ
โยกยาวเหมือนเดิมเลย
นี่ วิธีการต่อบ้านชั้น2นะครับคือต่อจะต่อไปเรื่อยๆครับทางนี้คือเดินทางลงไปเลย
ว่ามัน
โอเค ต่อไป4บล็อกเหมือนเดิมครับ
เอ้าเฮ้ยต้นมาอู้ มันไม่มาตั้งตัวเลย
3 4เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม
เหลือ
แล้วเราก็ต่อตรงนี้ครับต่อแม่งเลยต่อแม่งเลยครับ
อ้าว
โอเคครับโอเคครับ
พี่หลบแล้วนะรู้สึกอ่ะ
ถ้าผมสอน
ไม่ได้ยิงได้เฉย
ทำอันนี้เขาโค้งเสร็จผมก็คงจะหยุดถ่ายนะครับเพราะว่ามันถ่ายไม่ได้ครับ
แต่ผลเดียวเหรอ
รบกวนสมาธิคนเล่นเกมนะครับ
เล่นพอยแบงค์
โอเคครับแล้วก็จะต่อนะครับ
เจอบอกว่าจะเอา
เขาโค้งเสร็จผมจะหยุดถ่ายนะครับก็คือปิดหลังคาอะไร
มาหาพอยแบงค์ผม
เรียบร้อยนะครับผมจะหยุดนะครับแล้วผมจะดูซิว่าคลิปมันจะค้างตอนไหนครับถ้าค้างครับ
มันเป็นอย่างนี้
ฟังเอาครับ ต่ออย่างนี้ครับต่อเป็นเสาเขาโค้งให้เสร็จเลยครับ แต่กระจกครับผมจะไม่ปิดนะครับผมจะเปิดไว้แทนครับ โซนของด้านล่างนะครับ
ตายแล้วอ่ะ ผมตาย
ปิดหลังคาไปเลยนะครับ
ตายแล้ว อ๋อ
ส่วนโซนตรงนั้นเดี๋ยวผมก็ต้องจะไป
ผมก็ตายทุกครั้งถ้าตาย
โซนกินอาหาร
ไม่เป็นไรหรอกแค่
มันมี 2โซนใช่ไหมครับเราจะใช้
แม่งตายไม่ครั้ง
โซนหนึ่งครับเป็นโซนไม่ปิดนะครับ
แต่บุกยาวเลยบุกสั้นเลยนะผมขอบุกยาว
โซนหนึ่งปิดครับ ส่วนไม้หมดนี่เราจะไปแลกของกับคุณเน็กเอานะครับ
เอายาวไปเลยนะ บุกยาว
ถ้าคุณเน็กมาอยู่ทางไหนครับก็เดินไปแลกเลยครับแต่ต้องใส่ของครับ
มาอุ้ย
ห้ามขี้โกงแบบไม่แลกก็ไม่ได้นะครับไม่ได้ครับต้องแลกครับ
ยาวค่ะ เรียบร้อย
ไม่แลกอาจจะโดนคุณเน็กข่มขู่
พี่หลบก่อน
โอเคครับ
มันฆ่าทุกตัวเลยเนี่ยไม่เจอ
เปลี่ยนเป็นอันนี้แทนครับเปลี่ยนเป็นไม้อะไรให้เรียบร้อยครับ
คน ทำไมโอ้ยกแทนโบมา
โอเคครับก็ได้แล้วนะครับสำหรับการ
จริงอ่ะ
ตั้งเขาโครงนะครับ
ใช่หรือ
แล้วเราลงมาครับไปขอกระจกจากคุ
ยาวโบยาว
ณเน็กนะครับไปขอกระจกจากคุณเน็กนะครับแล้วเอาอะไรไปแลกครับเราจะเอา pickaxe เหล็กไปแลกนะครับ
อยากจะต่อยโบทอ่ะ
แลกกับ
ของกระดอกอ่ะ
ขอคูณนะครับ
จริงด้วยจริงด้วย
โอเคครับขึ้นไปขึ้นไปครับ
บอสเล่นยาก่อนผมจะตั้งให้
แล้วเราจะเอากระจก64ชุดของที่เราเอาให้คุณเน็กแลก
มันแบบพ่อเลย
ผมให้ pickaxe เหล็กแล้วผมขอกระจกแทน
เจอบอกคุณ
โอเค
ผมเล่นยาวเลยนะคุณ บอสผมว่าน่าจะไปผมเห็นเนี่ย
โอ้ย
ผมว่า
เจ็บนะครับ ท่านผู้ชมครับเจ็บครับ ต่อแบกไปเถอะต่อให้เสร็จครับ
อุ้ยบอสนี่
ผมต่อนี่ครับคือผมต่อเสร็จผมจบคลิปเลย
ลูกซอง
กระจกบทกระจกครับ
บอสเร็วๆ
แล้วผมจะไปดูครับ
เน็ตผมรูดอ่ะคุณ
ถ้าลงไม่ได้ก็ต้องขออภัยนะครับ
เนี่ยคุณมาบีดิ
โอเคครับเราต่อจนกระจก
เห็นผมอ่ะจะเห็นผมอ่ะเน็ตผมรูด
จนกระจกหมดเลยครับ
คุณเน็ตผมรูดว่ะน่ะ เน็ตผมรูดคุณผมบอก
แน่เราต้องต่อให้เสร็จนะครับ
เน็ตผมรูด
เราต้องไม่ช้าครับ
โอ้ย
โอ้ยแหลกครับ
จะหลุดอะไรมากมาย
แม่ง
ก็คือ
เดี๋ยวผมเชียร์ให้จบเกมนี้
ผม
นี่โอเคครับ
จบเลยนะ
โอเค
ผมเชียร์เอง
เหลือ 13 ครับเหลือ 13 1ครับ2ครับ3ครับ4ครับ5ครับ6ครับ7ครับ8ครับ9ครับ10ครับ11ครับ12ครับ13ครับขาด1
ผมว่ามันเล่นสั้น
2 3 ปล่อยมันครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โปโล เริ่ม เล่นยาว